นู่นไปอยู่โขดหินนู่นไป เราไปนั่งที่โขดหิน อู้ลมดีมากเลย ไม่เอาแล้ว ที่นี่คือที่ไหนคะเนี่ย หินแปลกๆ น้ำทะเลก็ใสมากด้วย ตรงนู้นมีสะพาน ว้าว มาดิมาไหม ต้องถ่ายตอนที่น้ำทะเลมันกระแทกหินเข้ามา จะมีฟองขาวๆอ่ะ
ในช่วง 3-5 วันนี้พยายามมองดูหุ้นตัวเล็กและก็ตัวกลางเอาไว้นะครับ 5 วันนี้ก็คือพฤหัส ศุกร์ จันทร์ อังคาร พุธ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรด ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 3 กรกฎาคมปี 68 นะครับ ขณะที่ผมอัดคลิปนี้อยู่คือ เย็นวันที่ 2 เวลา 18:51 น.ผมขออัปเดตหุ้นเมื่อวานกันก่อนน่าจะ บวกทุกตัววะ อมตะนี่ยก stop loss นะฮะ ยกมา 14.2 บ้านปู โอ้โห ยังพอได้ ยก stop loss มาที่ 4.06 BBL สวยอยู่แล้วนะ stop loss 140.5 CBG ไม่ไปไหน ไม่ได้แย่อะไรนะ stop loss ลึกๆหน่อยนะฮะ40 48 บาท Com7 ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ stop loss ใช้ตรงนี้นะ 17.5 ERW ตามกรอบ 2.04 stop loss ฮาน่าไปแล้ว stop loss เลื่อนได้นะ 19.8 ITC สวยงามนะ อย่างนี้ run ขึ้นไปได้เลยนะครับ ITC เนี่ยรู้สึกมันเป็นเคส ที่ผมเล่าในสมาชิกเมื่อวาน ลองย้อนกลับไปดูนะ มันเป็นเคสที่สอนการเล่น V-shape นะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูซะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเดือดเลยนะสำหรับสมาชิกก็สอนทำการบ้านหุ้นไปนะครับ ช่วงหุ้นขาลง stop loss อยู่ที่ 12 บาทถ้วนนะครับ JMT ไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ล็อก stop loss ไว้แล้วกันนะครับ 9.50 KCE อันนี้ระเบิดไปเลยนะครับ stop loss อยู่ที่ 18.6 จริงๆ ขายได้เลยนะทำกำไรได้เลย M นี่ก็ทำกำไรได้เลยนะครับ M นี่ผมเสียวที่สุดแล้ว <laughs> stop loss 15.8 แล้วก็ Master stop loss เลื่อนเป็น 1.19 ดูตลาดวันนี้อาจจะมีการสับสนนิดหน่อย เพราะว่าหุ้นตัวเล็กและตัวกลางนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ มันดันตลาดจะมาปิดบวกได้ 1115 ที่ผมพูดเอาไว้เมื่อวานนะบอกเอ้ยมันจะต้องทำหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นี่อย่างนี้มันไม่ไปต่อแน่ๆเลย อันนี้มันมีเนื้อเทียนอยู่นะ จะบอกนะ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเนี่ยที่เรามานะมันโอกาสยากครับที่จะกลับตัว แต่ดูนี่สักก่อน อันนี้คือ S50U25 เห็นไหมครับ มันออกท่านี้จริงๆ ผมบอกแล้วว่าโอกาสที่มันจะเปิดโดดปิดเขียวได้นะมันยากมาก แต่ถ้ามันทรงคล้ายโดจิ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีแดง หรืออะไรก็ช่างอ่ะ ให้ body มันแคบๆเล็กๆเข้าไว้ มีไส้บนแล้วก็ไส้ล่างจำได้ไหม เราพูดกันเมื่อวาน ถ้ามันออกท่าในลักษณะอย่างเงี้ย ก็เตรียม short เอาไว้ได้เลย จริงๆในกลุ่มสมาชิก TFEX เนาะ กลุ่มไลน์ที่ผมคุยกันอะผมอัปเดตทั้งเช้าแล้วก็ทั้งบ่าย ก็คือเฝ้าดูนะ เพราะตอนเช้านะมันไม่ชัด แต่ตอนบ่ายเนี่ยรู้สึกผมอัปเดตประมาณบ่ายสองกว่าบ่ายสามเนี่ยแถวๆเนี้ย นะฮะ มันชัดแล้ว เป็นการสะสม short ไป แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะแสดงเอฟเฟกต์ของมันเมื่อไหร่นะ แต่ถ้าให้เดานะ ก็ในกรอบ 3 วันนี้แหละฮะ3 วันนี้ก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์ก็ไม่พฤหัสก็ศุกร์นะครับ น่าจะมีการ ย่อ แต่ต่อให้มันดึง นะมันอาจจะดึงดันของมันได้นะฮะ ดึงอย่างเงี้ย ดึงออกข้างไปเรื่อยๆเป็นไปได้ อย่างไรก็แล้วแต่ ในชุดโซนนี้ ชุดโซนนี้ มองเป็นลักษณะของการเก็บ short ต่อนะครับ แล้วก็ stop loss ต้องมีเนาะ ให้ stop loss ที่ 740 นะครับ ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อย ทนต่อการขาดทุนได้ต่ำนะครับ ใช้ stop loss ที่ 730 โอเคไหมเลขกลมๆ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตที่หุ้นของวันนี้กันต่อเลยนะมันจะมีกลุ่มแรกผมขอเรียกว่า Wait and See ขอดู หน้างานก่อน หน้างานออกมาดีเราค่อยเล่น มีอะไรบ้าง มี AAI AI ขอดูช่วงท้ายเกม 16.00 โอเคนะ นี่ AAI AAP AAPL นี้ไม่เกี่ยว <laughs> เพราะว่า มันไม่ได้วิ่งตามเวลาเรานะฮะ AIT SCGP AMARC นี่กลุ่มนี้กลุ่มแรกนี่ รอช่วง 16 นาฬิกานะ ยังไงบ้าง ตรงเนี้ย AAI ต้องยืนเหนือ 4.5 เป็นแท่งเขียวเท่านั้นถึงจะเล่น ถ้าไม่ตามเงื่อนไขผม ไม่ต้องเล่น มา AIT ก่อน AIT ต้องยืนเหนือ 4.5 เป็นแท่งเขียวเท่านั้นถึงจะเล่น ถ้าทำไม่ได้ไม่เล่น โอเคไหม เดี๋ยว AI ให้ stop loss ที่ 4.26 นะครับ ส่วน AIT ให้ stop loss ที่ 4.42 SCGP ต้องยืนให้ได้นะครับ ยืนเหนือ 18 ให้ได้ครับ ถ้ายืนไม่ได้ไม่เล่นนะครับ ถ้าเป็นแท่งแดงไม่เล่นนะ ทุกกรณีเลย แดงห้ามเล่นเล่นเขียวเท่านั้น stop loss 17.2 AMARC อันนี้มาดอกแรกมาแท่งแดง อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันชนต้าน วันนี้ต้องดึงเขียวกลับ ถ้าดึงเขียวกลับไม่ได้ไม่เล่นนะครับ ต้องอยู่โซนเหนือ 2.30 ขึ้นไปแท่งเขียว ยอมรับได้แค่นี้ นอกนั้นไม่เอา โอเคนะครับ ส่วน A A P L Apple แหละ Apple 80 กรณีอย่างนี้เนี่ย วันในการสร้างแท่งเนี่ยนะครับ ต้องสร้างเหนือ 6.75 เป็นต้นไป ไม่อย่างนั้นไม่เล่นเหมือนกัน แต่ถ้าเล่นไปแล้วก็ stop loss จะอยู่ที่ 6.65 นะครับ อันนี้ชุดแรก Wait and see มาดูชุดที่ 2 นะครับ ชุดที่ 2 CAZ อยากจะให้ เฝ้ามันไว้เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร นะตัวนี้นะ เฝ้าไว้เฉยๆ จนกว่าจะเกิดเขียวดึงแบบมีเนื้อเทียน เขียวดึงแบบมีเนื้อเทียนหน้าตายังไง หน้าตาอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ ไอ้สั้นๆนี่ไม่นับนะไอ้สั้นๆนี่นับอย่างนี้ นะครับ เขียวดึงแบบมีเนื้อเทียน อีอย่างนี้ไม่อย่างนี้ก็ไม่นับนะนี่แบบนี้ไม่นับนะครับ พวกสั้นๆ ทั้งหลายแหล่นี่ไม่นับ จนกว่าจะเจอแท่งนั้น ค่อยเล่น โอเคไหม อ่ะ ชุดถัดมา CRC ตัวเนี้ยมันเป็นกรอบสะสมอยู่แล้ว นะครับ ถ้าใครที่คิดว่าเผื่อใจได้คือซื้อทิ้งๆไป นะประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูผลเหมือนซื้อหวย <laughs> stop loss 17.2 ไม่หลุดไม่ขาย นะครับ โมโนหลังจากนี้เป็นชุดที่ สามารถกระโจน เล่นได้เลย เล่นได้แล้วก็อาจจะจบไวนะครับ ตัวแรกนี่โมโนนะ โมโนให้ stop loss ลึกนิดนึงนะครับขออภัย 1.58 มันไม่มีที่อื่นละ โมโนควรจบภายใน3วัน ถ้าเล่นแล้ววันที่3สมมติวันพฤหัสนี่กำไรจริงๆปิดขายไปได้เลย หรือ สมมติพฤหัสกำไรนิดหน่อยวันศุกร์กำไรอีกก็ไปขายวันศุกร์ก็ได้ เนาะไหมจะขายวันพฤหัสก็ได้วันศุกร์ก็ได้หรือไปขายวันจันทร์หน้าก็ได้วันใดวันหนึ่งนะครับโมโน ต่อด้วยเน็ตเบย์ เน็ตเบย์นี่มันพักว่า1 2 3 4 5ระยะเวลาในการพักเนี่ยมัน เริ่มจะนานเกินไปแล้วมันควรจะกระชากได้แล้ว ไม่กระชากวันนี้ก็ต้องกระชากพรุ่งนี้นะไม่พฤหัสก็ศุกร์นะครับ stop loss มี 19.10 ถ้ากระชากคือ ขายได้เลยนะเช่นซื้อมา 19.6 แล้วไปขาย 20.5 อะไรเงี้ยก็คือ ปึ้งเขียวเดียวขายเลยนะครับเช่น ปึ้งอย่างนี้ขายเลยนะไม่ต้องสนใจวันต่อไปมันจะเป็นยังไงโอเคนะ แผนนี้ไม่รู้จะชัดยังไงนะ เซเป้ มาเซเป้ก็ควรจะกระชาก แล้วให้ขายได้เลยเพราะ volume มันสูงมาก มันควรจะเล่นต่อเลยนะครับถ้าไม่เล่นต่อแปลว่ามันไม่เล่น ก็คือ เดี๋ยวจะหาว่าพูดกันตีนนะไม่เล่นก็คือไม่เล่นไม่ใช่ไม่เล่นคือมันแสดงว่ามันไม่เอาเลยครับเพราะ volume มาขนาดนี้ ยังไงก็ต้องไปต่อเลยมันจะขาดตอน ห้ามพักห้ามถอยห้ามหนีนะเพราะฉะนั้นมันควรจะขึ้นไปต่ออย่างนี้เลยครับก็ขึ้นไปต่ออย่างนี้ก็เล่นประมาณ 1-3 วันในกรอบนี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ SAMP อันนี้อาจจะช้านิดนึง 1-2 สัปดาห์เพราะว่าเขาก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะ stop loss จะอยู่ที่ 9 ถ้วนนะฮะก็จบไปแล้วนะครับใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดสามารถไปเฝ้าได้เลยส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับผมมีกลุ่มไลน์ให้นะสนับสนุนนะครับใครที่อยากจะมาจอยกลุ่มไลน์กับเรานะมีกลุ่มไลน์ TFEX นะกลุ่ม TFEX เนี่ยเราเล่นตัวเดียวนะครับก็คือเล่น S50 แค่นี้นะครับเราไม่ได้เล่น Gold Future เราไม่ได้เล่นแร่อื่นๆเล่นตัวเดียวแล้วก็ พาดูทุกเช้าแล้วถ้าว่างก็ช่วงเย็นก็จะอัปเดตให้ด้วยเนาะในกลุ่มนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มเทรดทองจะเป็น Gold Spot นะ Go Spot เนี่ยกลุ่มไลน์เนี้ยจะดูแลโดยอาจารย์ออฟ แล้วก็น้องเนิร์ดแล้วก็จะมีทีมแอดมินอันนี้จะเป็นผมแล้วก็ทีมแอดมินนะครับจะ คนละกลุ่มไลน์นะฮะ ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มไหนนะครับก็ inbox มาหลังไมค์ได้เดี๋ยวจะส่งกติกาให้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งกติกาไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับอ่ะ ไปดูครับมีอะไรบ้าง เมื่อวานอาจารย์เวลามาเขียวทั้งกระดาน <laughs> สุดยอดจริงๆนะ เอามาอีกไหม อยากให้น้องมาอีกไหม คือที่น้องมาน่ะเป็นเพราะว่าช่วงนี้แฟนผมอ่ะ ติดงานสอนแล้วต้องทำสไลด์ต้องอ่านหนังสือต้องเตรียมงานสอนนะก็ไม่มีคนเลี้ยงช่วยนะครับเวก็จะอยู่กับผมตลอด นั่นแหละแล้ว อย่างตอนนี้ผมก็ไปฝากแฟนไว้เพราะว่า สไลด์ใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> สไลด์แฟนนะไม่ใช่สไลด์ผม ยืนนิ่งเชียวเวลาเลอะ <laughs> น้องเวลาน่ารักจังเลยชีวิตต้องมีสีสันค่ะคุณแม่พุงน้อยๆเอ้าอันนี้ขนาดเขาอูดไปแล้วนะแต่พุงก็ยังใหญ่อยู่นะ กันกุลมาดูครับ GUN กันกุลนี้จบเกมเลยครับพี่เพราะว่าตำแหน่งนี้มันหลุดโลครับ 1.13 การเด้งชุดนี้จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ stop loss อยู่ที่ 1.47 ไม่ควรหลุดถ้าหลุดต้อง ถอยหรือไม่ก็ไม่ควรเล่นเลยนะครับขนม KTC จริงๆ KTC นี้เล่าไปให้ฟังแล้วค่อนข้างชัดแบบชัดมากๆนะครับ นี่ มันไม่ยอมดึงนะฮะตำแหน่งนี้ก็ไม่ดึง ตำแหน่งนี้ก็ไม่ดึงแล้วก็เริ่มเหี่ยวลงเหี่ยวลง วันนี้มี volume นะมี volume แล้วก็ยืนได้ 25.50 เนี่ย มันอาจจะเป็นเกมช้านะ ก็แต่จะลองเล่นก็ได้นะครับโดยการใช้ stop loss ที่จริงๆอ่ะต้องใช้ที่ตรงนี้ครับ23เท่าไหร่ 23.60 แต่ผมแนะนำให้ใช้ที่ 24.20 เพราะถ้ามันจะไปต่อเร็วๆจริงๆมันจะต้องไม่ย่อไม่พักและก็ไม่หลุด โอเคนะครับ ก็ลองดูครับแต่ว่าเป็นการเล่นสั้นๆนะฮะเน้นแบบสั้นๆก่อน ถ้าเกิดสมมติ ว่า เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะสมมติ ไม่ต้องรอให้หลุด stop loss ขายมันทิ้งไปเลยนะครับ เทคนิคนี้สอนไปแล้วในสมาชิกนะครับสามารถเข้าไปดูได้ วันนี้อาจารย์เวติดภารกิจสำคัญไม่ว่างโอเค FC ตัวน้อย <laughs> ไม่คิดว่าลูกสาวจะพูดว่าอาจารย์กลับจากญี่ปุ่นแล้ว <laughs> แม่ฟังทุกเช้าจนนางซึมซับลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับ เอ็นดูน้องเวลายืนนิ่ง โอเคอ่ะหมดแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับกลับจากญี่ปุ่นแล้วแต่เดี๋ยวจะไปอีกแล้วนะ ก็รอดูก่อนนะตอนนี้คือจริงๆอ่ะ ก็น่าจะไปแล้วแหละแต่ว่า ทางผมและแฟนมีความเชื่อนะครับเราอ่านการ์ตูนเนี่ย <laughs> แล้วมันมีการ์ตูนมังงะเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหวเกิดสึนามิเกิดภูเขาไฟระเบิดอะไรเงี้ยแล้วก็มีคำทำนายนั่นนู่นนี่ออกมาเต็มไปหมดเลยพร้อมกับการพยากรณ์แล้วก็มีแผ่นดินไหวเนาะช่วงญี่ปุ่นที่ไป รอบที่ไปกับอาจารย์ออฟกันเนิร์ดอ่ะเราก็เจอแผ่นดินไหวนะ กำลังนั่งกินข้าวอยู่ในห้างอ่ะ รอบแรกอ่ะ รู้สึกจันออฟนี่น่าจะรู้ตัว แล้วแฟนผมก็น่าจะรู้แต่ผมยังรู้สึกเฉยๆอยู่ และไอ้รอบสองมาปึ้งโอ้โห ญี่ปุ่นก็วิ่งฮะผมบอกเลย คนญี่ปุ่นนี่วิ่งก่อนเลยแล้วก็ไอ้เนิร์ดนี่มันวิ่งก่อนเพื่อนเลยนะในกลุ่มนี่มีผมจันออฟแฟนผมใช่ไหมแล้วก็น้องเวลาไอ้เนิร์ดนี่ไม่รู้ไปไหนเนาะวิ่งออกไปนอกห้างแล้ว นี่ ผมกะว่าเดี๋ยวรอดูเดือนกรกฎาเนี่ยว่ามันจะมี ตามคำทำนายหรือเปล่าก็ไม่ได้งมงายแต่ว่าเผื่อไว้ก็ดีใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวค่อยจัดทริปรอบถัดไปเดี๋ยวมารอดู นะครับน่าจะไปโซนทางใต้หรือไม่ก็น่าจะไป โตเกียวกุนมะอะไรทำนองนี้นะฮะโอเคมา เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย